สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะฮะสวัสดีทุกคนนะช่วงนี้ก็ชิวๆฟังเพลงไปก่อนนะก่อนที่การแข่งขันจะเริ่มนะครับผม ตอนนี้ UF สู้ๆ UF สู้ๆครับมาแล้วนะฮะ มาแล้ว ไอ้เชี่ยอยาก login ของตัวเองจังเลยสัตว์ถ้า login ของตัวเองได้กูใส่ละ กูใส่ละ เอ้ยมีเสียงนะฮะแล้วตอนนี้มีแขกรับเชิญนะขอเสียงหน่อยฮะ <laughs> เดี๋ยววันนี้เราจะมีแขก ผู้ทรงเกียรตินะฮะไมค์สองของผมนะฮะไมค์ประจำตัวนะฮะเดี๋ยวเขาจะมาด้วยนะ เขาจะมาด้วยนะจะมาเสียงเล็กๆนะเขาได้ยินนะ เขาได้ยินคุณนะ <laughs> เขาได้ยินคุณนะคุณจะมาโชว์ไอ้นี่คุณไหมเนี่ย ก็แต่งตัวเต็มยศเลยนะนี่ว่าไม่ได้ว่าแต่งตัวเต็มยศนะเขาใส่กางเกงสีน้ำตาลเลยนะ เสื้อสีขาวเลยนะ รูปนั้นคนถ่ายนี่ใครนะคนถ่ายนี่
บอกว่าไอ้เรื่อง
เออ
ไอ้เรื่องยางรัดผมแฟนไม่ใช่ยางรัดผม
<laughs> อะไรนะ
ไอ้เหี้ยติ๋วดาวที่ผมใส่เขาบอกเป็นยางรัดผม
ไม่ใช่ยางรัดผมนะเป็นกำไลนะครับน้องนะเดี๋ยวเคลียร์เรื่องประเด็นคุณแจ็คกี้นิดนึงนะฮะ คนที่ถ่ายรูปให้คุณแจ็คกี้ไม่ใช่ใครนี่ผมนะฮะแต่ผมก็ไม่เอ่ยนามไม่ขอไป take credit อะไร นะครับผมแต่ก็ผมก็ขออย่างหนึ่งแล้วกัน คุณแจ็คเนี่ยถ้าผมบอกของคุณแจ็คเลยว่าใครเป็นแฟนคลับคุณแจ็คนะฮะ ถ้าวันใดวันหนึ่ง คุณแจ็คได้เลิก stream ไป และกำลังหาอาชีพเสริมนะฮะวอนแฟนคลับคุณแจ็คทุกท่านนะฮะ ช่วยกันโหวตแล้วก็ไม่ใช่ช่วยกันโหวตช่วยกันรณรงค์ ห้ามให้คุณแจ็คนะถือกล้องถ่ายรูปนะครับผม งด กล้องถ่ายรูปทุกกรณีฮะงดถ่ายภาพทุกกรณีฮะ เดี๋ยวเราจะมีเขาเรียกว่าอะไร ให้ดูเล็กๆน้อยๆนะฮะว่าฝีมือการถ่ายรูปของคุณแจ็คนั้น ระยำตำบอลแค่ไหนนะครับผมแม่ นะฮะแล้ววันนี้เราก็มาพร้อมกับสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนอกจากผมกับคุณแจ็คแล้วก็ อีกคนนึงนะหัวหน้าฮะผู้ก่อตั้งนะ จันทร์อังคารนะ ผู้ก่อตั้งจันทร์อังคารนะเขาก็มาเช่นเดียวกันนะ ในค่ำคืนนี้ก็อย่าลืมไปติดตามดูด้วยนะ TS นะครับผมแป๊บนึงนะ เอาหวัดดีด้วยนะฮะคุณรีเบิร์ตนะวันนี้คุณพร้อมเนี่ยฮะ ฮัลโหลฮัลโหล test โอเค
ตีอยู่ในห้องน้ำเหรอ
ฮะ
อยู่ในห้องน้ำเหรอ
ไม่ได้อยู่นะพี่ ทำไมอ่ะ
เสียงมันอยู่ในห้องน้ำอ่ะไอ้เหี้ย
ใช่หรอ
อืม
มันแก้ไม่ได้อะพี่
ไม่เป็นไร
เพราะไม่มีแค่เดียวแต่ฟังได้ไหมพี่พอจะฟังได้ไหม
ฟังได้ฟังได้
แต่ถ้ามันภาคมันต้องไอ้นี่เยอะเลยนะพี่ถ้าพี่ฟังไม่ได้
ได้เสียงมันก้องก้องดีอ่ะเหมือนนักพากย์เดีย
เอาดีๆเอาดี
จริง แต่ฟังเสียงไอ้เหี้ยแจ็คเลยให้แจ็คมาพูดดิ
ๆแจ็คไม่อยู่ครับแจ็ค แจ็คถ้าได้ดูไลฟ์มึงดูไลฟ์อยู่หน่อย <laughs> มึงเข้ามาหน่อย
เอาดีๆอ๋ออยู่
มึงเข้ามาหน่อย
เสียงเนี่ยหล่อแล้ว
ในห้อง
เดี๋ยวส่งน้ำมูกแป๊บ ไอ้แจ็คพูดใหม่ดิ เฮ้ยเสียงนี้หายไปละ บรรลัยแล้วไอ้สัตว์
เสียงอะไรวะ
อ๋อโอเค ได้ยินเสียงแจ็คไหมตะเกียบพี่
ได้ยิน
ได้ยินใช่ไหม
สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับ Golden Jet นะครับวันนี้ก็จะมา
ครับผม ครับผม
พาทุกคนได้ดูนะครับวันนี้
ครับ
ผมปอนหรือว่าเวฟเจนอายุ 3ปี
มึงมาใกล้ไมค์หน่อยดิมึงมาใกล้ไมค์หน่อยดิสัตว์
เขาบอกให้มึงใกล้ใหม่ๆหน่อย
นะ ผมเกิดปีกุดนะครับผม
มันกลัวมันกลัวมันกลัวหน้าหลุดไง
ไม่มึงเอากล้องออกไปเลยเวลากูเข้าห้องไอ้เชอรี่บักเอากล้องออกไปสิสัตว์
เปิดกล้องขนาดนั้น
อะไร
มึงเอากล้องออกไปหลังคอมเลย
อะไร
เอาวางไว้เลยต่อให้มันไม่เปิดก็เอาวางไว้ที่อื่นน่ะแจ็ค
อ่ะพี่มาปิดกล้องได้ไหมล่ะ
อะ
เอาวางไว้ที่อื่นเลย
พี่มาปิดกล้องไปไง
ทำไม
เอาบังไว้
มันไม่ได้เห็นเลยมันอยู่โซนนี้กล้องมันอยู่นี่
ก็ปิดไงผมจะไปใกล้ไมค์ไง
มึงจะมาใกล้มาทำไม
ก็พี่บอก
มึงมานั่งตรงนี้ก็ได้ไม่ใช่ตรงนู้นแค่มายืนตรงนี้
มัน
มันก็เสี่ยงได้
มึงก็ยกไม้
มันอะไรมันไม่เห็นมันไม่มีอะไรมันไม่มีกระจกมันไม่มีอะไรสะท้อน
มีกระจกอยู่ข้างหลังไอ้สัตว์
ไม่มีนี่ก็รู้อีกแล้วเนี่ยอยู่ในห้องมันเนี่ยหันไปดูเนี่ย
ก็ปิดกล้องแป๊บเดียวเป็นอะไรอ่ะ
แล้วตัวเองใส่เสื้อแบรนด์หมดทั้ง
อ่ะ
ไม่มึงปิดกล้องด้วย
ตัวเลยเพื่ออะไรอ่ะ
เอาทำไมอะครับ ผมสมบัติเขาเราเท่อะเอาเออ
ใส่ทั้งตัวเลยอ่ะไอ้เหี้ย
อ่ะเราปิดกล้องแล้วอ่ะปิดกล้องแล้ว
เอามาเอาทิชชู่ปิดด้วย
แบรนด์ใส่ทั้งตัวเลยไอ้สัตว์
ปิดละอ่ะ
ว่าจะไปงานไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันเห็น
มามึงไม่ต้องพากแล้วไอ้สัตว์ถ้ามึงเห็นน่ะกูปิดไปแล้วกล้องมันปิดไปแล้ว
ฮัลโหลครับ
เออ
เออ
ได้ไหมครับพี่
ได้ยิน
แน่ดีละ
มึงพากก็ไม่ต้องเปิดกล้องก็ได้มั้งไอ้เหี้ยแจ็คมันจะได้พากด้วย
ลองกล้องมาก่อน
แจ็คมันก็ไม่ได้มันก็พากได้พี่มันนั่งตรงเนี้ยมันก็พากนั่งอยู่ตรงนี้อยู่
ไม่ได้แต่เวลามึงเปิดกล้องไง เอาถ้าหลุดมาจะใครจะรับผิดชอบอ่ะ
มันไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยมันไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยพี่แจ็คไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย มันเลยไม่นี่เพราะเสียงมันได้ยินคนเดียว
มึงก็เอาหูฟังให้มันใส่ข้างหนึ่งเสียเหี้ย
อ่ะแจ็คเขาให้มึงใส่หูฟังข้างหนึ่ง
ใส่หูฟังข้างหนึ่งแล้วนั่งเปิดกล้องอะนะ
เอ อ
ไม่ได้เปิด
ไม่มึงก็เอากล้องออกไปสิมึงยกออกไป
ก็เปิดดิ เอาเต็มเลย
ก็ปิดไปแล้วนี่ไง
เลย ก็รู้ว่าปิดไปแล้วถ้ามันหลุดขึ้นมามันทำยังไงเล่า
ไม่ใช่คุยกับไอ้แจ็ค
ไอ้เหี้ย
คุยกับไอ้แจ็ค นี่ก็จะมาขยันขยอให้กูปิดแล้วเนี่ย
สัตว์ ไม่มึงปิดเดี๋ยวมึงก็ต้องยกออกไปไงไอ้โง่
เอาออกไปแล้วไอ้แจ็คมันปิดกล้องยังไม่รู้จะปิดยังไงแล้ว
เออ
เออ ไอ้เอาไปลงแล้วสัตว์
สักทีดิแจ็คสักทีดิ สักทีดิสัตว์ สักทีดิไอ้เหี้ย
มันไม่ได้ยินมันลำบากมันมีหูฟังแล้วเป็น in-ear แล้วมันเชื่อมมันสายมันสั้น
ใช่นะ
มันก็ต้อง in-ear อยู่แล้วมึงจะให้ไปแบบไหนอะ
มันต้องเป็นหูฟังครอบหูดิ
ใช่นะ
ความหูแล้วมึงจะฟังไก่แจ็คยังไงอะคนละหัวมาแปะหัว
ข้อหูจะแบ่งกันยังไง
ก็ผ่าตรงกลางไงเอามีด
มันมีที่เสียบไอ
มันต้อง in-ear
ผ่าไง
เนี่ยมีที่เสียบหูฟังสองอัน
อยู่แล้วอะ
เอามีดผ่านี่ไง อ่ะ จะเอาไงมึงจะเอาไงมึงจะหาที่นั่งมึงก็มาเอาเก้าอี้มานั่งเลย
อะไร พี่ก็พากไปเลยเปิดกล้องไปเลยเขาจะได้ตัดคลิปลง YouTube ไง reaction ไง
คนรีเบิร์ตเขาอยากได้ยินเสียงมึงเขาว่าไม่ได้ยินเสียงมึงแล้วเขาจะตายเอาง่ายๆเขาจะ
ทำไม เดี๋ยว โอ้ ไปเรื่อย
เขาอยู่ไปอมตาย
โม
มึงเคลียร์เขาอะ
วันนี้เอาไงเราจะได้ไปดูหนังไหมดูว่าไม่
ได้ดูครับเราอยากดูเราอยากดู เอาละนำพาทุกท่านนะฮะใก
ไหนพี่ลองเปิดกล้องดิพี่ลองเปิดกล้อง
ล้ถึง จุดสูงสุดละจุดสูงสุดเช่นศูนย์จุดศูนย์สุดเอ้ยจุดสูงกุดเอ้ย ไอ้ที่นี่กดทั้งตีนนะไอ้สัตว์
เอ้า ด่าผมไปครับโกลเด้นเจ็ต
ในนี้ด่ายไทย
อ๋อโอเค
สรุปคุณแจ็คก็ไม่พลาดครับ เท่านั้นตามนั้นคือจบ
ทำไม ทำไมเท่จังอะใส่ทั้งตัวเลยแบรนด์อะ
อ๋อสมบัติพ่ออย่าล้อเล่นครับอันนี้เดี๋ยวเชลีฟนี่ จะเปลี่ยนนามสกุลแล้วนะเป็นเชียโบ นะครับผม จะไปขอเชลีฟเป็นลูก <laughs> เอ้ยไปจะขอเชลีฟเป็นลูกให้เชลีฟเป็นป้า